ในยุคสมัยที่การลงทุนถูกกล่าวถึงและนิยมเป็นจำนวนมาก ผู้คนหลายวัยต่างให้ความสนใจในการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มในการลงทุนมีค่อนข้างมากจนเลือกไม่ถูก วันนี้ผมจะมารีวิวแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า CapitalBear กันครับ CapitalBear เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายและแลกเปลี่ยนออนไลน์ เช่น BinaryOption ตลาดหุ้น Forex และการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลต่างๆ ที่มีให้บริการทั้งในสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ โดย CapitalBear ได้รับรางวัลมากมายในปีที่ผ่านมา เป็นเครื่องยืนยันความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มได้เป็นอย่างดี CapitalBear เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่าย เทรดง่าย ถอนไว และทำกำไรได้จริง มีตัวเลือกหลากหลายให้เราสามารถเลือกลงทุนได้อย่างอิสระ และจุดเด่นของแพลตฟอร์มนี้คือการเทรดแบบ Bridge เป็นการเทรดแบบระยะสั้นใช้เวลาในการตัดสินเพียง 5 วินาทีเท่านั้น เหมาะสำหรับนักเทรดที่ชอบกลยุทธ์ในการซื้อขายแบบถี่ๆและใช้เวลาน้อย โดยอาศัยประโยชน์จากความผันผวนในระยะเวลาสั้นๆ และที่สำคัญคือให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการเทรดทั่วไปถึง 95% ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงให้ความสนใจกับแพลตฟอร์มนี้กันแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกันครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมแน่นอนฮะสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า CapitalBear กันนะครับผมตามที่ได้ดูกันไปข้างต้นเลยนะครับ มีอะไรน่าสนใจ มีอะไรที่คุณต้องมาลองมาดูคลิปนี้กันครับ อย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับ CapitalBear ก็มีให้ใช้ทั้งมือถือสมาร์ทโฟน และก็คอมพิวเตอร์นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็เป็นของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะมีโปรแกรมให้นะครับผมมาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างครับ ทางด้านซ้ายมือนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น พอร์ตทั้งหมดนะครับ ที่เราสามารถดูได้ก็คือออเดอร์ที่เรา ซื้อไว้นั่นเองครับ ถ้าเราซื้อก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นปะ ประมาณนี้นะครับ ประวัติการซื้อขายนะครับอันนี้ก็กดเล่นๆไปเมื่อกี้เป็นเงินทดลองนะครับ ก็จะบอกประวัติการซื้อขายของเรานั่นเองนะครับผม เลื่อนลงมาอีกนิดนึงเป็นการสนทนาและช่วยเหลือนะครับ ผมก็จะมี support ให้ ตรงนี้นะครับผม 24 ชั่วโมง สามารถพิมพ์คุยไปได้เลยนะครับ ก็ติดปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรพิมพ์ไปได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการวิเคราะห์ตลาดนะครับผม อันนี้ก็จะมีข่าวต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นปฏิทินรายได้นะครับ ให้เลือกดูกันตรงนี้นะครับผม ถัดลงมาอีกจะเป็นบทเรียนสอนเทรดนะครับสำหรับใครที่ ต้องการพื้นฐานต้องการดูวิดีโออะไรต่างๆ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมก็มีทั้งวิธีการฝากเงินนะครับ ปรับแต่งหน้าแพลตฟอร์มนะครับผมปรับแต่งบัญชีนะครับ อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ก็สมมติว่าถ้าเรา เจอจุดที่อยากจะเข้าออเดอร์เรากดแจ้งเตือนไว้ก็จะขึ้นมาตรงนี้พอมาถึงจุดที่เราแจ้งไว้มันก็จะเด้งขึ้นแจ้งเตือนของในของเรานั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะข้างๆโลโก้นะครับผมก็จะเป็น โครงร่างตารางนะครับผมก็คือ เป็นการ ปรับเปลี่ยน หน้าจอ interface ของเรานะครับในกรณีที่เราเปิดมาหลายๆคู่เนี่ยนะครับ เราอยากให้มันเป็นโชว์แบบไหนนะครับผมอย่างเช่นแบบ 1 กราฟหรือ 2 กราฟนะครับหรือจะเป็น 3 กราฟนะครับถ้าเป็น 4 กราฟก็ต้องมี 4 คู่ก็จะขึ้นโชว์เป็น 4 กราฟ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 9 ช่องนะครับนี่ฮะดูกันตาลายกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราปิดไปก่อนนะครับขอเป็นแบบเดียวก่อนนะเดี๋ยวตาลายนะครับ ถัดลงมาทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นการตั้งค่ากราฟต่างๆนะครับผมสำหรับ แพลตฟอร์มนี้นะครับก็จะเริ่มจากรูปแบบของชนิดแผนภูมินะครับผมก็จะเป็น กราฟเส้นนะครับกราฟแท่งกราฟแท่งเทียนนะครับแล้วก็ เป็นตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงเวลาของแท่งเทียนนะครับก็จะมีตั้งแต่ 5 วินะครับ สูงสุดไปจนถึง 1 เดือนนะครับผม ก็สามารถปรับตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับผม เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับเป็นเครื่องมือกราฟิกนะครับก็อย่างเช่นพวกเส้นต่างๆนะครับผม เส้นแบบมีหลายหลายเส้นให้เลือกนะครับเลือกใช้ได้เลยนะครับเส้นแนวนอนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ละเส้นเราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับปรับเปลี่ยนขนาดได้นะครับหรือการคัดลอกการซ่อนไว้นะครับการล็อก อะไรมาเนี่ยนะครับแล้วก็ลบทิ้งประมาณนี้นะครับก็มีเส้นให้เลือกเยอะเลยนะครับถัดมาก็เป็นตัวชี้วัดนะครับก็เอาไว้ เพิ่มการวิเคราะห์กราฟของเราเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่น พวกเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ SMA 5 อะไรประมาณนี้นะครับก็ตั้งค่าจากนี้เลยนะครับผม ก็มีเยอะนะครับก็ถ้าใครหาไม่เจอก็ search หาได้นะครับโอ้โหนี่ฮะเยอะเลย นะครับผมตรงนี้มีให้เลือกสรรนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น time frame นะครับสุดท้าย time frame นะครับ ถ้าเราปรับมันก็จะโหลดใหม่ให้นะครับประมาณนี้ ต่ำสุดอยู่ที่2 นาทีนะครับ time frame นะครับที่เราจะดูได้นะครับผม ส่วนใครจะเพิ่มกราฟนะครับก็สามารถกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมก็จะเป็น option ต่างๆนะครับให้เราเลือกนะครับอย่างเช่น option ก็จะมีโหมด Bridge ที่ผมพูดไปมี Binary แล้วก็มี Digital นะครับผมมี Forex ให้ตรงนี้มีหุ้นให้นะครับเงิน Digital นะครับ เนี่ยก็จะมีอะไรต่างๆพวก ETF อะไรอย่างนี้นะครับเยอะแยะก็ สามารถเลือกกันได้เลยนะครับผม เมนูถัดมาก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราเองนะครับผมก็สามารถกดดูต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นอัปโหลดรูปข้อมูลส่วนตัวเงินฝากแล้วก็เวลาเราจะถอนเงินก็กดตรงนี้ได้หรือติดต่อฝ่ายสนับสนุนอะไรก็กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ถัดมาตัวเลขสีส้มๆตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนระหว่างเงิน demo กับ บัญชีจริงนั่นเองนะครับก็บัญชีจริงก็จะเป็นสีเขียวนะครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับผมถัดไปก็จะเป็นเงินฝากนะครับก็กดเข้ามาแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินที่เราต้องการได้เลยนะครับ ถัดลงมานะครับผมก็จะเป็นช่องใส่จำนวนเงินนะครับผม ตรงนี้สกุลเงินไทยเราสามารถใส่ต่ำสุดได้ที่ 30 บาทนะครับถ้าสมมติว่าเราใส่ 1 บาทเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะเด้งขึ้นมาเป็น 30 นะครับถ้าเป็น US ดอลลาร์ก็จะเป็น 1 ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้การหมดอายุนะครับผมตรงนี้จะล็อกไว้ที่ 5 วิแต่ถ้าเป็นกราฟตัวอื่นที่ไม่ใช่โหมด bridge นะเป็น binary เป็นดิจิตอลเป็น forex อะไรเงี้ยหน้าตาก็จะเปลี่ยนกันไปนะฮะแต่ก็สามารถอ่านดูได้เลยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเราไปในส่วนของดิจิตอลหรือ binary นะครับเขาก็จะมีเวลาให้เลือกนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่1นาที5นาที15นาที แล้วแต่ช่วงนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น binary นะครับผมเลือกมาเห็นปะมันก็จะมีตั้งแต่1นาทีนะครับผมไปจนถึง43นาทีเลยเห็นปะ นะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นจำนวนเงินปกตินะครับผม แล้วก็ตรงช่องของกำไรนะครับก็จะเป็นการบอกเปอร์เซ็นต์กำไรที่เราจะได้อย่างเช่นโหมด bridge เนี่ย นะครับผมก็ให้กำไรสูงสุดกว่าเพื่อนเลยนะให้กำไรเยอะกว่าเทรดแบบอื่นนะครับ 95% เลยนะครับผมสมมติว่าเราลงไป100 บาทเราก็จะได้กำไรทั้งหมด95 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นอย่างเช่น binary อย่างเงี้ยเห็นปะวันนี้เป็น OTC นะครับผมก็จะได้แค่ 85% ดิจิตอลอย่างเงี้ยก็ 89 นะครับผมก็จะเพิ่มลดตามวันแล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงเวลาอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าโหมด bridge เนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ที่ 95% เลยนะครับผมสูงมากๆนะครับก็ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มในการออกออเดอร์ซื้อขายนะครับขึ้นลง buy sell อะไรมานี้นะครับผม ก็เอาไว้กดนะครับประมาณนั้นนะครับส่วนทางด้านล่างก็จะมีปุ่มปิดเสียงเปิดเสียงแล้วก็ปุ่มการตั้งค่าก็สามารถเข้ามาตั้งค่าข้างในได้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับเข้ามาดูได้เข้ามาทดลองใช้งานกันได้นะครับลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม บอกเลยว่าใช้ง่ายเทรดง่าย ได้กำไรจริงนะครับผมกลับมาตรงนี้นะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอและเป็นจุดเด่นของแพลตฟอร์มนี้เลยก็คือโหมด Bridge นั่นเองนะครับผมโหมด Bridge เนี่ยนะฮะเราสามารถทำกำไรได้ภายใน5วินาทีนะครับ5วินาทีฟังไม่ผิดครับ5วินาทีเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเทรดแบบชอบแบบเวลาสั้นๆระยะเวลาแบบรวดเร็วอาศัยแบบความผันผวนในระยะสั้นๆนะครับโหมดนี้เหมาะกับท่านที่สุดนะครับผม มันเป็นยังไงนะครับโหมด Bridge นะฮะสามารถเพิ่มได้ที่ ตรงนี้เลยกดบวกขึ้นมาแล้วก็เลือกไปที่ Option นะครับแล้วก็จะมีโหมด Bridge ขึ้นมาตรงนี้นะครับกดไปแล้วก็ เลือกมาเล่นได้เลยนะครับผม ตอนนี้มีอยู่4คู่นะครับเดี๋ยวเราลองกดมาเป็น AUD CAD นะครับ เราก็จะได้กราฟหน้าตา5วินาทีมาถ้าซูมออกนะครับถ้าซูมออกก็จะ เป็น10วิ30วินะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี 1 นาทีมีหลายช่วงเวลานะครับ แต่ถ้าเราจะตัดสินภายใน 5 วิเนี่ยผมแนะนำดู 5 วิเนี่ย นี่ครับน่าจะมันอยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับหรือใครที่จะใช้เทคนิคที่ตัวเองมีก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมใช้เงิน demo ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเทรดเงินจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เรามาแนะนำเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เรามาดูแล้วว่าเอ๊ะมันอาจจะขึ้นอย่างเงี้ยเรากดขึ้นนะครับแล้วก็รอ 5 วิเท่านั้นเห็นไหม2 1ปึ๊บเสร็จเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะครับขอเพียงแค่เรามีเทคนิคและกลยุทธ์ที่ดีนะครับเนี่ยผมมองว่าเอ๊ะลงผมกดลงนะครับ สรุปยังไง5วิ5วิ1ขึ้นไม่ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ยมีแกร็บอันนี้น่าจะลงอะไรเงี้ยผมกดลงรอนะครับ ลุ้นกันยังไงยังไง1เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราเสมอในจุดที่เราซื้อออเดอร์นะครับบอกเลยว่าไม่เสียเงินนะครับสำหรับวันนี้ไม่เสียเงินนะฮะ เสมอไม่เสียเงินดีมากนะครับผม ก็เป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะตัดสินรวดเร็วนะครับแล้วก็ต้องใช้ไหวพริบกันสักนิดนึงใช้เทคนิคกันสักนิดนึงนะครับแต่บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงและถ้าใครช่ำๆเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้อย่างดีเลยนะครับผมและก็ถึงเวลาแล้วสักนิดสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู การเทรดด้วยเงินจริงๆในโหมด Bridge กันดูนะครับผมว่าโหมด Bridge เนี่ย เราจะสามารถทำกำไรได้ขนาดไหนนะครับผมไปดูกันฮะ และนี่คือตัวอย่างการเทรดด้วยเงินจริงๆในโหมด Bridge นะครับผม มีแนวรับซ้ายมือนะครับกดเข้าออเดอร์ยังไม่เปลี่ยนโอเค กดทันอยู่นะครับผมมาลุ้นกันนะฮะว่าจะยังไง อันนี้เสมอนะครับผม ไม่เป็นไรเราไม่เสียตังค์ในเสมอนะครับเดี๋ยวเรายังมองว่ามันจะขึ้นอยู่นะครับ รอจังหวะฮะ โอเคกดเลยนะครับผม มาลุ้นกันฮะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเข้าออเดอร์ถี่มากนะฮะอันนี้ชนะได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา จ้องตรงนี้ต่อเลยนะครับผมคิดว่ามันจะขึ้นอยู่นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนเงินกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับเราจะได้ทำกำไรกันได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับผม เดี๋ยวรอจังหวะฮะโอเค มาลุ้นกันนะครับผม2ยังไง1ยังผลักดันราคาขึ้นไปได้นะโอ้โหโหมดนี้แบบมันมากนะครับผมสำหรับออเดอร์รอบแรกเราก็เอาแค่นี้พอนะฮะเดี๋ยวมาต่อกันอีกรอบถัดไปนะครับผม มาต่อกันอีกรอบฮะรอบนี้นะครับเปิดมาด้วยเส้น trend line นะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ออเดอร์ที่จุดตรงไหนนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวเราหาคู่อื่นมาเล่นกันเล็กน้อยนะครับผมไปดูกันที่ AC นะครับผมคู่นี้พอที่จะทำให้เราสามารถเข้าออเดอร์ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวซูมออกเล็กน้อยนะครับเพื่อดูว่า รูปแบบกราฟเป็นยังไงนะครับผม เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับเดี๋ยวหาจังหวะกดลงนะครับผมรอจังหวะดีๆนะครับเพราะว่า5วิเนี่ยค่อนข้างที่จะ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องหาจังหวะนะครับมาตรงนี้แหละครับผม ลงมาติดล่างเล็กน้อยนะครับผม โอเค แกร็บลงมานะฮะอย่างนี้มีลุ้นนะเรียบร้อยฮะชนะไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกว่าพอจะมีจุดเข้าออเดอร์เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังเป็น เทรนลงอยู่นะฮะโอเค กลับมานะฮะเดี๋ยวเรามาหาจังหวะโอเคผมว่าตอนนี้แหละนะครับผมเข้าเลยโอเค มาลุ้นกันนะฮะ ยังไง โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นนะครับผม วิสุดท้ายนะครับมาเปลี่ยนเงินนะครับผม และกดลงต่อเลยครับมาลุ้นกันนะฮะ อันนี้มีลุ้นนิ่งมากโอเคเรียบร้อยนะครับผม มาเอาอีกนะครับผมเปลี่ยนเงินก่อนนะครับ หาจังหวะดีๆฮะตรงนี้ดูน่าสนใจเดี๋ยวขอตีเส้นดูนี่ฮะเป็นแนวต้านนะครับผมเล็กๆตรงนี้ รอวิ่งไปถึงฮะ ยังไง มีแรงส่งมีแรงส่งฮะ เดี๋ยวขอดูเส้นตรงนี้นะครับตีเส้น trend line แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมีลุ้นนะครับกดตรงนี้เลยติดล่างเล็กน้อยฮะ ยังไงโอ้โหลงอย่างนี้คิดว่าน่าจะชิวๆฮะเรียบร้อยครับผมได้เงินมาแล้วนะฮะ บอกเลยว่า5วินี่มันมากนะครับผมเข้าออเดอร์นี่คือรัวๆถี่ๆเลยนะครับ มาอีกรอบนะครับ ติดล่าง ยังไงยังพอมีลุ้นไหมยังไงมีไหมโอ้โหอันนี้เสียไปนะครับนี่ฮะมีแพ้มีชนะรัวๆนะครับผม อ่ะลงต่อนะครับนี่แกร็บลงฮะ ไหวไหมลูกไหวไหมไหวไหมนิ่งมาก นิดเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าโคตรมันนะจังหวะนี้ มาต่อออเดอร์กันรัวๆนะฮะเดี๋ยวตรงนี้รอจังหวะนะฮะ โอเคแกร็บลงขึ้นโอเคจังหวะนี้แหละฮะ ขึ้นต่อนะครับยังไงลงหรือเปล่า1เสียดายไม่ลงนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่ฮะโอเครอจังหวะฮะ โอเคลุ้นกันอันนี้ก็ยังไงนิ่งมากนิ่งมาก เสมอนะฮะเสมอไม่เสียนะฮะโคตรชอบตรงนี้เลยนะครับ โอเคหาจังหวะอีกครับกดลงฮะแกร็บลงอย่างนี้มีโอกาสลงฮะลงมาแล้ว นิ่งนิ่งมาก โอเค ชนะไปและแกร็บลงอย่างแรงนะครับผมเป็นเทรนลงชัดเจนนะฮะตรงนี้เดี๋ยวรอจังหวะอีกทีนะฮะบอกเลยว่าจังหวะเท่านั้นนะครับจังหวะนี้ มายังไง ตรงนี้ดีหรือเปล่านะโอเคเป็นเทรนลงนะครับผมอ่ะเอาเลยแล้วกันนะครับ มาลุ้นกัน แกร็บลงอย่างนี้อย่าบอกนะว่าเรียบร้อยนะครับผมแกร็บลงมาแล้วก็ ลงอย่างสวยงามนะฮะโอเค อันนี้คือจ้องจังหวะออเดอร์รัวๆนะครับอันนี้ก็เป็นเทรนลงแบบชัดเจนนะฮะปรับ high ปรับ low กันลงเรื่อยๆนะครับผม บอกเลยว่ามันนะครับผมมันสุดๆนะฮะโอเคเดี๋ยวรอจังหวะตรงนี้ก่อน โอเคตรงนี้น่าสนใจนะครับผม มาติดตรงแบบกลางๆพอดีนะครับ ยังไงนิ่งมากโอเคเสมอนะฮะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่ะต่อเลยนะครับไม่รอช้านะครับผม โอเคนี่แกร็บลงไม่ต้องลุ้นนะฮะแกร็บลงอย่างนี้ ได้แน่ๆนะครับผม มาลงเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้คือหาอย่างเดียวคือจังหวะโอเคจังหวะอย่างนี้ สวยมากนะครับยังไง ยังไงนิ่งมาก แกร็บขึ้นต่อนะครับผม แล้วก็ลงกันแรงๆเลยนะครับโอ้โหกดขึ้นต่อ มีแกร็บขึ้นนะครับ แรงซื้อแรงขายนี่คือ เล่นกันยับนะครับโอเคชนะไปนะครับผม มาบอกเลยว่าจังหวะนี้คือแบบหูตาต้องไวนะครับผม ขึ้นต่อนะครับผม ยังไงนิ่งนิ่งมาก2 1โอเคชนะไปอีก1ออเดอร์นะครับผม มาตี trend line ตรงนี้นะครับเหมือนเขาจะปรับเทรนหรือเปล่านะครับเรามาเปลี่ยนคู่กันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเล่นคู่เดียวมันจะเบื่อเกินไปนะครับมาเพิ่มมาสักคู่หนึ่งนะฮะ EU นะครับผม ยังไงกราฟเป็นไงบ้าง น่าสนใจนะครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวขอตีเส้นแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น trend line นะครับผม น่ากดลงมากนะฮะตรงนี้เดี๋ยวขอกดลงก่อนแล้วกันนะครับ ลงมาติดด้านล่างนะครับโอเคตีเส้นเพิ่มนิดนึงนะฮะ ลุ้นกันก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียไปไม่เป็นไรนะครับ หาจังหวะกดลงต่อนะครับผม โอ้โหเหมือนจะขึ้นไม่พัก ยังไง เหมือนจะขึ้นไปหาแนวด้านบนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฮะกดลงกันทีๆนะครับผม มันต้องมีสักแท่งที่ลงนะฮะรอเล่นนะครับอันนี้ก็ เข้าตามเทคนิคนะครับผมแต่มันเป็น5วิไงมันก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับ โอเคเราต้องใช้ไหวพริบและกลยุทธ์ของเรานะครับ โอเคขอเปลี่ยนเงินนิดนึงนะครับขอเปลี่ยนเงินนิดนึงแล้วเราก็ กดลงต่อฮะจังหวะนี้คิดว่าโอกาสลงตรงนี้สูงนะครับเพราะว่า แนวค่อนข้างที่จะใหญ่มาก นิดเดียวนะครับเกือบไปแล้วนะครับผม โอเคแนวตรงนี้น่าสนใจอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราตีเส้นเพิ่มเล็กน้อยนะฮะเพื่อที่จะทำการวิเคราะห์ให้มากขึ้นนะครับผมจะได้ไม่พลาดเยอะนะครับมา เปลี่ยนเงินเล่นกันอีกทีนึงนะฮะ อ่ะลงต่อ มาติดกลางแท่งนะครับผม อ่ะมีลุ้นยังไง แกร็บจังหวะนี้คุณพระช่วยไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเงินนะครับผม แล้วก็กดลงต่อฮะ อ่ะมีลุ้นอีกทีนึง ยังไง โอเค190เน้นๆนะฮะเปอร์เซ็นต์เยอะอย่างนี้ก็ดีเลยนะครับบอกเลย กดลงต่อ เราไปติดด้านบนอย่างนี้ดีหรือเปล่า ดีหรือไม่ยังไงนิ่ง สวยงามนะครับยังถือว่าดีอยู่นะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะก็จะเลยเส้นที่เรากดซื้อไปนะครับผมแหมถือว่า ยังโอเคนะครับผม โอเคกดลงต่อนะฮะจังหวะนี้ควรจะลงต่อนะครับ ยังไงลุ้น1เสมออ่ะลงต่อนะครับ มาลุ้นกันฮะโอ้โหบอกเลยว่า5วินี้เป็นอะไรที่มันมากๆนะโอเคชนะ 1,600 แล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหบอกเลยว่าหายใจไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะ คือพอได้คู่ไหนนี่เราแทบจะไม่ได้เปลี่ยนคู่เลยนะเพราะว่ากราฟมันนี้ค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะฮะแล้วตรงนี้คือเหมือนเป็นเทรนด้วยนะครับผม ยังไง หาจังหวะดีๆกดลงต่อฮะ ขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่ายังไงยังไงยัง เสมอได้เฉยเลยเอาลงต่อฮะจังหวะนี้ ยังไง มีลุ้นไหม บอกเลยว่า5วินี่มันโคตรมันนะครับ นี่ฮะกดลงต่อไปฮะแกร็บลงอย่างนี้มีโอกาสลงนะฮะ ได้ไหม เสมอได้ไงวะเนี่ย โอ้โห คุณพระช่วยนะครับบอกเลยว่าคนเทรดนี่โคตรมันนะฮะ โอเคตีเส้นเพิ่มนิดนึงนะครับผมแม่เอาการวิเคราะห์มาหมดแล้วฮะ ยังไงยังไงได้ไหมยังขึ้นต่อนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับ มาลุ้นกันยังไงเอ่ย โอเคติดข้างบนนี้แล้วก็ลงมาต่อน่าสนใจคิดว่ารอดนะครับ มา โอเคครับผม โห จังหวะนี้คือ หัวใจนี่แบบเต้นรัวๆนะครับผม มันมากนะครับ แต่ยังไงก็ต้องระวังความเสี่ยงด้วยนะสำหรับใครที่จะเล่นนะครับเพราะว่าความเสี่ยงค่อนข้างจะ เยอะกว่าปกติทั่วไปแต่ว่าโคตรมันนะครับผมถ้ารับความเสี่ยงได้นี่คือโคตรมันเลยนะครับผมมาฮะเส้นเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะฮะ โอเคลงต่อฮะ ติดเกือบกลางๆนะครับ ยังไงนิ่งมากโอเคยังได้นะครับผม 1,700 แล้วนะฮะ โอ้ยไม่ได้พักกันเลยทีเดียวหายใจแทบจะไม่ทันนะฮะ ออเดอร์นี้ ยังไงแกร็บขึ้นด้วยนะครับ2 1ยังไงเอ่ย เราเสมอบ่อยมากนะขึ้นต่อนะครับจังหวะนี้ เอ๊ะเหมือนจะลงเฮ้ยเฮ้ย กราฟอย่างแรงนะครับผม 1,800 นะฮะ มาวันนี้เราจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมมาลุ้นกันนะฮะ กับเงินทุนที่ 1,000 นะฮะ โหตรงนี้เหมือนจะมีแนวต้านอยู่นะฮะเป็นแนวที่น่าสนใจมากนะครับ โอเคเดี๋ยวตีแนวต้านไปก่อนนะครับตรงนี้เหมือนจะไปถึงด้วยแล้วถึงแล้วฮะ ขอจังหวะดีๆขอจังหวะดีๆจัดไปฮะ ยังไงจะขึ้นต่อหรือพอแค่นี้ นิ่งมาก ลงมา ทันเวลาพอดีนะครับผม เรียกได้ว่า จังหวะเป๊ะนะครับผม ตรงนี้ยังไงนะฮะ กดขึ้นไปแล้วนะครับผม ลุ้น โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับโหมด Bridge 5 วินาทีนะฮะบอกเลยว่าดุเดือดมันนะครับผมก็เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะแต่บอกเลยว่ามันจริงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ CapitalBear นะครับมีหลากหลายให้คุณเลือกนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเทรดนะครับต้องการทดลองใช้ CapitalBear สามารถเปิดบัญชีทดลองฝึกฝนได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม See you ครับ